เอาล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถนนมอเตอร์เวย์นะครับ เรากำลังจะเดินทางจากกรุงเทพแถวสาทรเลยนะ มุ่งตรงไปที่สนาม Spirit of the โฟร์ บาย โฟร์ ที่นครนายก เพื่อไปลองสมรรถนะของรถคันนี้ครับ Ford Everest ใหม่ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี V หก ที่เป็นดีเซล เป็นครั้งแรกในไทยเลย แล้วก็ Everest เนี่ยถือว่าเป็นรถยุคใหม่ของรถกระบะ หรือว่ารถ PPV ที่เราใช้อยู่เนี่ยเขามีระบบการขับขี่เนี่ยเยอะ ซึ่งเราขับด้วยโหมด normal หรือโหมดปกติ เขาก็จะเซตพวงมาลัยมาให้มีความเหมือนกับว่า นุ่มนวลระดับหนึ่ง มีความคมในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดว่าอย่างวันนี้เราขับมาคันลงคันเร่ง การเซต ช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างทำได้ดี นุ่มนวลชวนฝันเลย เบรกดีพวงมาลัยไม่เบาไม่หนัก คือลงตัวมากๆนะครับ อันนี้คือ feeling ของรถคันนี้ในทางเรียบ คือความรู้สึกช่วงล่างแล้วก็เสียงที่มันเงียบแบบปกติดีเซลเสียงจะดังใช่ไหม อันนี้มันนุ่มเสียงมันแบบนุ่มอ่ะ นุ่มแล้วก็เงียบคือแทบไม่บอกว่าดีเซลไม่รู้อ่ะเอาจริงๆคันนี้ อยากจะรู้ว่าเป็นทางแบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อปีนไต่เนินสลับอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไง
ถ้าเป็น four wheel แล้วยังจะเอาอยู่ไหม
ถูกต้องและคันนี้เป็นยาง standard เลยนะยังไม่ใช่ยาง all terrain นะ อ่าอยากรู้ป่ะ เดี๋ยวไปลองกันไปลองกันไปครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนาม Spirit of the โฟร์ บาย โฟร์ Driving School Adventure Ground นะครับ ก็โหเรียกซะชื่อเต็มเลย สนามนี้อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ เราเดินทางมาที่นี่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลนะครับ จากกรุงเทพต้องบอกว่าคันนี้เมื่อกี้เราจับอัตราสิ้นเปลืองที่บอกไปในรถนะ คันนี้ให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ สิบ โลลิตรถึง สิบเอ็ด โลลิตรนะครับ ประมาณนี้คือเลข สิบ โลลิตรมีแน่นอนสำหรับเครื่องยนต์ใหม่ของเขาคือเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี V หก คือ หก สูบนะครับ แล้วก็มีแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดเขาเนี่ยถึง หกร้อย นิวตันเมตรเลยนะ คือแบบแรงบิดเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ที่เราขับมาเนี่ย สไตล์ของตัวรถเนี่ยไม่ได้รุนแรงดุดันขนาดนั้น จะเป็นสไตล์แบบนุ่มนวลอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่เขาทำได้ดีคือเครื่องยนต์เนี่ยมันนุ่มมาก เสียงเครื่องยนต์เบามากนะครับ เป็นอะไรที่แบบ balance ดีมาก ขับมาประทับใจช่วงล่างนุ่มนวล เอาล่ะเรามาดูกันดีว่ามันแตกต่างจากรุ่นที่แล้วยังไงเนาะ ก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดใหม่ที่มีจำหน่ายเพียง สามร้อยห้าสิบ คันนะครับในล็อตแรกที่จะมาจำหน่ายในบ้านเรา ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปใหม่ ชื่อว่า Platinum อ่าสำหรับ Everest เครื่องดีเซล สามพัน V หก คันนี้นะครับ เขาต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียดีเซล ดี อี เอฟ หรือว่าสาร AdBlue ที่เรารู้จักกันเน่ะเพื่อให้มันเป็นไปตามมาตรฐานของยูโรห้านะครับ ตามสมอกำหนด เรามาดูก่อนว่าหน้าตาเขาเนี่ยแตกต่างจากรุ่น Titanium Plus ยังไงบ้างหนึ่งเลยนะครับ กระจังหน้าเขามีการออกแบบใหม่ จริงๆแล้วถ้าถามผมนะมันก็ได้ไม่ได้ใหม่มาก มันก็ยังอิงความเป็นเอเวอเรสต์เดิมอยู่ แต่ว่าเขาจะมีการมี trim ใหม่ที่มันดูแบบมันดูหรูหราขึ้นเนาะเนี่ยครับตรงเนี้ยเขาจะมีโครเมียมมาชัดเจนเลยมันเป็นช่องแบบนี้เนาะตรงนี้ก็เป็นโครเมียมเป็นจุดๆๆๆแบบนี้นะครับแล้วแล้วก็ในโครเมียมเนี่ยมันก็จะมีเป็นเป็น gloss อ่ะเป็นเหมือนกับเอ่อเป็น no black หรือ gloss black สีดำดูแล้วมันก็รู้สึกหรูหราโอเคอะภูมิฐานขึ้นครับ ตรงนี้มีโลโก้ฟอร์ดอันใหญ่เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างอันนึงคือรุ่นเขาแพลตินัมที่ห่างกันแบบนี้แพลตินัมมันก็เป็นรุ่นสูงสุดของเขานะครับ แล้วก็เขาก็ยังให้ระบบความปลอดภัยมาเหมือนเดิม Active Cruise Control มีเตือนอัตโนมัติเบรกอัตโนมัติอยู่ในเลนอยู่กลางเลนอะไรเงี้ยเหมือนรุ่นเดิมมีมาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีอยู่ตรงแดชบอร์ดตรงด้านบนนะก็มีมาให้ ไฟก็ยังคงเหมือนเดิมนะ มันดีอยู่แล้วนะ เป็นแบบ Magic แอล อี ดี ปรับเลี้ยวตามพวงมาลัยปรับตั้งองศาได้อัตโนมัติ เปิดอัตโนมัตินะครับ ไม่แยงตาแน่นอน ไฟดีมากมีสปอตไลท์มาให้ ก็โดยรวมด้านหน้าก็ประมาณนี้ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นปกติอย่างหนึ่งเลยคือล้อเขาบอกว่าล้อคันนี้เป็นหนึ่งเดียวในรถประเภทนี้ คือเป็นล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว รัดด้วยยาง สองเจ็ดห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ต้องบอกว่าแก้มยางมีความบางระดับหนึ่งแต่ขับแล้วนุ่มมากนะครับ เมื่อกี้ลองมาลุยเส้นทางลำบากก็ก็ลุยได้ถังสบายนะ มีโลโก้ วี หก มาด้วยนี่เอามาขิงคู่แข่งหน่อยว่าเอ้ยหกสูบนะหกสูบนะ นี่ครับมีตรงนี้ แล้วก็ไม่ลืมที่จะให้โลโก้ว่าแพลตินัมอยู่ด้านข้างตรงนี้ด้วย ซึ่งฟอนต์เนี่ยโหมันบึกบึนแน่นอนนะฟอร์ดเขาชอบแบบนี้นะบึกบึนนะครับ นี่เขาบอกว่ามันจะมีโหมดเขาเรียกว่าเป็น lighting zone มันสามารถจะเลือกเปิดได้ คือมันสามารถจะให้รถคันนี้มันมีความสว่างตั้งแต่เนี่ยรอบคันเลย แล้วก็สามารถจะเลือกเปิดได้ด้วย เป็นจุดๆนะครับมันอาจจะไม่ต้องรอบคันก็ได้ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ของเขา ซึ่งเวลาแบบล็อกรถแล้วอยู่ที่มืดอะล็อกรถแล้วยังมีแสงสว่างอยู่ อ่าอันนี้ก็เป็นจุดดีเอาเราไปดูด้านท้ายกันนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับด้านท้ายนะครับเขาก็มีมาให้คล้ายๆกับรุ่นปกตินะ ก็ที่เด่นชัดระหว่างว่ารุ่นนี้รุ่นท็อปสุดกับรุ่นท็อปสุดก่อนหน้านี้ก็คือนี่เลยครับคำว่าแพลตินัมอยู่ฝังอยู่ตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของ Everest รุ่นใหม่นะก็จะเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันอ้อรถคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะ แต่จริงๆก็มีตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ Everest ในรุ่น Platinum เป็นรุ่นดีเซล วี หก คันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่ามันมีระบบอะไรแปลกๆมาบ้างนะครับ แล้วก็แตกต่างจากรุ่นปกติยังไงไปครับ ดูภายในกัน เอาละครับ เรามาดูภายในของ Everest Platinum รุ่น Diesel V หก กันเนาะต้องเรียกชื่อรุ่น Diesel V หก เพราะว่าไม่งั้นคุณผู้ชมอาจจะ เอ๊ะ มันต่างจากรุ่นเดิมยังไงนะ จะได้คุ้นเคยกัน เอาล่ะ หนึ่งในนั้นนะครับ คือเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับระดับได้ สิบ ระดับนะ คือปรับหน้าหลังเขาเรียกว่าปรับทิศทางดีกว่า ปรับทิศทางได้ สิบ ทิศทางเนาะ ก็จะมีทั้งด้านคนขับแล้วก็ด้านผู้นั่ง ปกติเนี่ยส่วนใหญ่สิบทิศทางเนี่ยจะมีเฉพาะด้านคนขับ แต่ว่าคันนี้ให้มาด้านคนนั่งด้วย ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ เบาะเนี่ยแน่นอนว่ามีโลโก้แพลทินัมติดมาให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยก็เป็นเบาะหนังอย่างดีนะครับ และที่สำคัญเนี่ยพูดถึงเบาะนะเขาจะมีเบาะอุ่นมาให้ เบาะเย็นมาให้ คือสามารถจะปรับแรงพัดลมเนี่ยอยู่ที่ตัวเบาะเลย เวลาแบบอากาศร้อนๆเนี่ยสามารถจะเปิดฟังก์ชันในจอเนี่ยนะให้เย็นอะไรอย่างเงี้ย ในหน้าหนาวก็อากาศเย็นๆใช่ไหมก็สามารถจะอุ่นร้อนได้ ก็อันนี้เป็นสเปคส่งนอกนะครับ อย่างบอกแหละ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เคยขายในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งผมเคยได้ไปขับแล้วก็ดีมากๆนะครับ อันนี้ไม่อยู่ในนี้แล้ว และที่สำคัญนะไม่ได้เฉพาะคู่หน้านะครับ เบาะอุ่นร้อนเนี่ยคู่หลังด้วย มีปรับด้านหลังด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรถระดับเดียวกันเลย และหนึ่งในนั้นนะก็คือพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยอ่ะสามารถจะอุ่น อุ่นมือร้อนได้ด้วย คือเวลาอากาศหนาวๆอ่ะมันจะเย็นไปหมดโดยเฉพาะมือนะคันนี้ก็จะมามีการอุ่นที่พวงมาลัยด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ ที่บ้านเราอาจจะไม่ได้ใช้เนาะแต่ว่ามีดีกว่าไม่มีนะครับผู้ชม แล้วรถคันนี้นะครับก็จะมีนี่เลยมีเครื่องเสียงที่แตกต่างรุ่นปกติคือ บี แอนด์ โอ เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว อยู่ในรถระดับแบบ high class เลยนะครับ ที่สำคัญมันคือลำโพงที่มี สิบสอง ลำโพง มี สิบสอง จุดรอบคันเลยนะ แล้วก็มีซับวูเฟอร์อีกอันหนึ่งโห เสียงดีมากๆ ต้องบอกว่าผมมาชอบมากนะครับ หลังคาเป็น panoramic sunroof ก็มาให้โดยรวมมัน มันสวยกว่าที่คิด เอาล่ะ ขอขึ้นไปนั่งอธิบายนิดนึง ในนี้นะครับเขามีการตกแต่งให้มันหรูหราขึ้นกว่ารุ่น Titanium Plus บ้านเราคือมีการทำให้ตรงเนี้ยถ้าเป็นกลางคืนนะมันจะเป็นเรืองแสงคุณผู้ชม มันจะเป็นไฟ ambient light นะครับที่สามารถจะปรับสีได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นไม้เขาเรียกว่า crosswood เนาะเป็นไม้ที่มีคือมันดีอ่ะมันมองมันเป็นไม้สังเคราะห์นะแต่ว่าผิวพัดสัมผัสอะไรมันมันดีมาก อันนี้ก็มีเหมือนทุกทั่วไปเนาะตรงนี้เป็นโครเมียมนี่ตรงนี้ก็เป็นช่องที่สำหรับใส่น้องใส่น้ำอะไรต่ออะไรนะครับ แล้วที่สำคัญนึงคันนี้มี wireless charge ตรงนี้มาให้เนาะแล้วก็มีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาให้มี ยู เอส บี สาม จุดเนี่ยก็มีเหมือนกับรุ่นปกติทั่วๆไปครับ อันนี้ก็สิ่งที่เพิ่มเติมมาให้ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือระบบขับเคลื่อนของเขานะครับ คันนี้ให้ระบบขับเคลื่อนมาแบบเต็มเลยนะ ก็มีทั้งขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ full time ก็คือมันจะปรับอัตโนมัติอะสามารถจะขับในขับทั่วไปได้เลย คันนี้โหมดปกตินะ โหมด normal อ่ะมันจะเป็นโหมด โฟร์ เอ ก็คือเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบออโต้ เวลาที่เราขับปกติเนี่ยกำลังขับเคลื่อนจะอยู่ล้อหลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเข้าโค้งมีแรงฝืดอะไรเงี้ยมันจะกระจายแรงไปข้างหน้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ สามารถจะเลือกได้ทั้ง โฟร์ ที่เป็น full time โฟร์ ที่เป็น part time ที่แบ่งกันมา ห้าสิบ ห้าสิบ โฟร์ low นะครับ ก็คือเอาไว้ไต่เนินอ่ะแล้วก็ขับเคลื่อนสองล้อที่จะ ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้ก็คือเป็น สอง สอง เอช ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นเราเลือกโหมด Eco อ่ะมันถึงจะ มาเลือกขับเคลื่อนสองล้อตรงนี้ได้นะครับ อันนี้การขับขี่เนี่ยอยู่ หก โหมดไม่ว่าจะเป็น normal นะ เป็น eco โหมดลื่นนะครับ โหมดลากจูง แล้วก็โหมดไต่หินทรายอะไรพวกนี้ก็มีมาให้ แล้วก็ที่สำคัญเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะ e-shifter ของเขาเนี่ยทำงานได้ราบรื่นมากๆครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันในสนาม Spirit of the โฟร์ บาย โฟร์ Adventure Ground กันว่ารถคันนี้จะสามารถจะผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้อย่าง ง่ายดายแค่ไหน แล้วก็ไปได้หรือเปล่ากับยางที่เป็นยางไม่ได้ยางลุยนะ เป็นยางบ้านๆ ซึ่งผมว่าเหลือเฟือนะครับ อ่ะ ไปกันเลยดีกว่าครับ ชมกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนาม Spirit of the โฟร์ บาย โฟร์ แล้วครับ เรากำลังจะเข้าสถานีที่หนึ่ง นั่นคือเป็นเนินสลับซ้ายขวานะครับ เราจะใช้โหมด เราหลอกมันก่อนดีกว่า เราจะใช้โหมด เขาเรียกว่าขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time หรือโหมดปกติ ซึ่งรถคันนี้กลับขึ้นมากดสตาร์ทเนี่ย มันจะเป็นโหมดนี้เลยนะครับ ก็คือเป็น สี่ เอ หรือขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time ปกติแล้วอ่ะ โหมดนี้มันจะขับเคลื่อนล้อหลังเป็นหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเวลามีอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยมันจะถ่ายทอดกำลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปที่ล้อคู่หน้า แล้วแต่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไง สูงสุดของเขานะก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือข้างหน้า ห้าสิบ หลัง ห้าสิบ นะครับ เอาล่ะลองไปดูครับสถานีนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเซตตัวเราก่อน ให้ เราจับแบบทะมัดทะแมง โอ้โห ลึกพอสมควรนะคุณผู้ชม มันจะเป็นเนินแบบล้อหน้าลงสลับอย่างนี้เลยนะ เอาล่ะ ตื่นเต้นครับ ตอนนี้เราใช้กล้องสามร้อยหกสิบองศา เรายังไม่ใช้ diff lock คันนี้มี diff lock หลังด้วยนะ แต่เรายังไม่ใช้เลย เราใช้โหมดแบบ standard ดู ดูซิว่ารถคันนี้จะผ่านอุปสรรคไปได้แค่ไหนนะครับ เอาแล้วตอนนี้ ค่อยๆไปนะครับ ล้อหน้าหน้าขวาลงแล้ว เอาละครับ รถเริ่มเอียง เริ่มเอียงแล้วปั๊บ ตรงนี้รถเริ่มลอยแล้วครับ ตอนนี้ติดแล้ว ติดแล้ว ผมเติมคันเร่ง อ่า เติมคันเร่งมันก็มา นี่ระบบเริ่มช่วยแล้วครับ เริ่มกระจายน้ำหนักแล้ว อ่า ไปได้หมด ปุ๊บ อ้าวนี่ล้อขวายกครับ ล้อขวายก มันก็ไปได้นะ แต่ก็ต้องเติมคันเร่งนิดนึง นะครับ เติมคันเร่งนิดนึง โอ้โห นี่เริ่มติดแล้ว ตอนนี้ล้อไขว้กันซ้ายกับขวาลอยคู่ ระบบ traction ต้องทำงานให้ให้ล้อที่ไม่ลื่นไถลเนี่ยมีแรงนะ โอ้โห มันทำงานได้ดีนะครับ นี่โหมดธรรมดานะ เอางี้เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็นโหมด สี่ เอช ก็คือกระจายน้ำกระจายแรงเป็นโหมด part time แล้วครับเครื่องสี่ล้อแบบ โฟร์ เอช ก็คือครับกำลังเนี่ยจะอยู่ที่ล้อคู่หน้า ห้าสิบ ล้อคู่หลัง ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ เอาละผมปรับแล้วนะ ลองดูครับ คราวนี้ก็จะไปได้ง่ายขึ้น โอ้โห เนียนเลยอะไม่ต้องใช้แรงปั่นแล้ว เนี่ยผมปล่อยไหลเลย ผ่านได้อย่างสบาย โอ้โห เครื่องยนต์แบบนุ่มนี่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เอาละ ตอนนี้เราจะไต่เนินชันนะครับ อันนี้เป็นเนินชันมากนะ เดี๋ยวเราจะไปจอดกลางเนินดูซิว่า เครื่องยนต์แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตรเนี่ย มันจะขึ้นเนินได้ง่ายดายแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เราไต่ด้วย เขาเรียกว่ารอบอยู่ที่พันหนึ่งพันสองร้อยรอบประมาณนั้น ก็สามารถจะไต่ขึ้นเนินได้อย่างสบายเนี่ย ผมเติมคันเร่งเบาๆ เนี่ยครับ โอ้โห เครื่องนุ่มมาก ตอนนี้ผมขอเพิ่มรอบเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย รอบนะ ก็ขึ้นได้อย่างสบาย เอาละผมขอเบรกนี้ อ่า ผมเบรกแล้วนะ แล้วผมลองดูดิแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตรเนี่ย ออกตัวจะเป็นยังไงนะครับ สาม สอง หนึ่ง ปล่อยไหล ไม่ไหล มีระบบช่วย แล้วก็เติมคันเร่งนิดเดียว รอบอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบเท่านั้นเอง ก็ขึ้นเนินได้นะครับ โอ้โห ทำไมมันง่ายดายขนาดนั้น นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่จุดสูงสุดแล้ว สูงสุดแล้วนะครับ เอาละ ต่อไปลงเนิน ผมขอเบรกก่อน ลองระบบ Hill Descent Control กดตรงนี้เลยนะครับ ระบบควบคุมลงลาดชันพร้อม เราก็ปล่อยเบรกทุกอย่างนะครับ ปล่อยเลย ปุ้ม ให้รถทำงาน ระบบก็ค่อยๆลงอย่างนุ่มนวล โอ้โห มันนุ่มมาก เอาล่ะ ผมเติมหน่อยดีกว่า ช้าไปนะครับ อ่า เอาละ สถานีขึ้นเนิน เรียบร้อยผ่านไปนะครับ สองสถานีง่ายดายมากๆสำหรับ Everest V หก คันนี้ ลองดู นี่ผมปล่อยไหลนะ แรงบิดประมาณพันรอบก็ขึ้นได้แล้วอะสบายมาก อันนี้ผมจะชิดซ้ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนบันไดเนาะ นี่ อันนี้ standard ก็มาได้อย่างสบาย นี่ครับ เนินที่ห้าคือเป็นทางเอียง diff lock ทำงาน อ๋อ ถ้าเป็น four low diff lock หลังจะทำงาน diff lock หลังทำงานก็สบายเลย ไปได้แบบนุ่มนวลนะครับ หกร้อย นิวตันเมตร ของแรงบิดเนี่ย โอ้โห เหลือเฟือครับ เอาแล้ว อันนี้ เป็นทางสลับ นี่สังเกตว่าตรงนี้ล้อเริ่มลอย โอ้โห สุดยอด อันนี้เรามองไม่เห็นข้างหน้าเลยต้องมองกล้องอย่างเดียวนะเนี่ย เฮ้ยเขามีเส้นด้วยนะ
ไกด์ช่วยได้ดีมาก
สุดยอดเลยอ่ะ
ทางชันเมื่อกี้
คือถ้าไม่มีกล้องมองไม่เห็นนะ นี่ อ่านั่นเอียง สิบเก้า องศา ในนี้มีบอกเลยนะ ตอนนี้ สิบแปด แล้ว โอ้โห แจ๋ว เอาละครับ ตอนนี้ ลงน้ำบ่อแรกนะ ตอนนี้ข้างหน้าเริ่มลงน้ำแล้ว แล้วค่อยเติมคันเร่งนะครับ สัญญาณกะระยะด้านหน้า เซ็นเซอร์ถูกบัง อ่า เบาๆครับ เดินคันเร่งประมาณ เก้าร้อย รอบเท่านั้นเองคันนี้ รถก็ค่อยๆไต่ไปได้อย่างสบาย โอ้โห นุ่มจริงเลย นุ่มนวลมาก โอ้โห นุ่มมากอ่ะ ขอเพิ่มรอบเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ โฟโล สุดยอดครับ ผ่านไปได้อย่างง่ายๆเลยอ่ะ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยครับ ผมว่ารถคันนี้ มันให้สมรรถนะที่ดีมากๆนะ คือแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตรเนี่ย เหลือเฟือเลย ผมวิ่งด้วยรอบแบบเดินเบาเลย แทบจะไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย มันก็ผ่านไปได้อย่างสบาย และที่สำคัญช่วงล่างเขานุ่มมากนะครับ คือพอปกติเนี่ย คันอื่นเนี่ยเวลาลงทางชันแล้วเจอทางที่แบบเป็นพื้นราบเนี่ยมันจะกระแทก แต่คันนี้ก็กระแทกเหมือนกัน แต่ว่าโหเหมือนแบบลงบนพรมอ่ะ คันนี้เปิดราคามาที่ สองล้านกว่าบาทเนาะ ถามว่าแพงไหม ก็ต้องบอกว่ารุ่นปกติที่เป็น Titanium Plus เนี่ย มีราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านแปด ประมาณหนึ่งล้านเก้า ก็คือเกือบสองล้านแล้ว สำหรับ Platinum นะ ในราคา สองล้านกว่าที่เปิดตัวมา ถามผมว่าแพงไหม ผมว่าไม่แพงนะครับ รถคันนี้ราคาเท่านี้ได้เครื่อง V หก สามพัน ซีซี สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร ไปได้ทุกที่นะครับ ช่วงล่างดี เป็นรถที่ ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลต่อเนื่องมันแบบ smooth smooth นะ สำหรับวัยรุ่นนะที่แบบโอ้โหชอบความรุนแรงกระโชกฮาก คิดว่า สามพัน V หก ดีเซลคันนี้จะแรงปูดปาดเนี่ยแบบเครื่องเบนซินนะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ อันนี้มันเป็นสไตล์แบบว่านุ่มนวลไปเรื่อยๆ มีความหรูหราระดับหนึ่งเลย มีออปชั่นที่จัดเต็มในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ คันนี้ Ford Everest Platinum เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากสำหรับคนทั่วไป เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับของ Autoinfo Online ในการทดสอบ Ford Everest เครื่องยนต์ สามพัน ดีเซล V6 คันนี้นะครับ ในครั้งหน้าถ้าเกิดเราได้เอามาทดสอบอย่างจริงจังแล้ว เราจะรีวิวแบบเต็มให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าผมชอบมันมาก ๆ เลยนะครับ มันสามารถจะผ่านอุปสรรคต่างๆ ในสถานีของโรงเรียน Spirit of the โฟร์ บาย โฟร์ Driving School เนี่ยได้อย่างราบรื่นอ่ะทุกสถานีเลยนะครับ คือโรงเรียน Spirit เนี่ยเขาก็สอนการขับเคลื่อนรถต่างๆ สถานีต่างๆนะก็มีการเรียนการสอนรถคันนี้มาทีเดียวเนี่ยผ่านได้หมดเลยนะครับ ก็ถือว่า ตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะครับ ต้องขอบคุณโรงเรียน Spirit of the โฟร์ บาย โฟร์ ครั้งนี้มากนะครับ ที่ให้เราใช้สนาม ก็ยังไงลองสมัครได้ใน Spirit of the โฟร์ บาย โฟร์ นะครับในเว็บไซต์หรือ Facebook เนี่ยมีแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง Autoinfo Online ให้เราด้วยนะครับ เราจะมีรถ นำเสนอดีๆ แบบนี้มาเรื่อยๆนะเราก็จะพาไปในสถานที่ต่างๆ ที่มันเหมาะกับรถคันนั้นๆนะครับเอามาให้ผู้ชมได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมแนทจาก Autoinfo Online นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ